สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูจรัสศรีในชั่วโมงภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนบทที่ 3 เรื่องป่านี้มีคุณ นักเรียนคะทำไมเขาถึงได้ชื่อว่า ป่านี้มีคุณ นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ป่านี้มีคุณเป็นอย่างไร ค่ะ งั้นเรามาฟัง มาดูครูเขาอ่านเรื่องป่านี้มีคุณว่าเป็นอย่างไร หลังจากเรียนฟังเสร็จนะคะ นักเรียนก็ทำแบบฝึกตอบคำถามในหน้าที่ 22 ถึง 23 นะคะ
บทที่ 3 ป่านี้มีคุณ บทนี้มีกฎเกณฑ์ ป่าชายเลนควรรักษา แหล่งเพาะหอยปูปลา สัตว์น้ำมาพักอาศัย ตัวสะกดมีแปดแม่ ดูให้แน่อ่านอย่างไร ความหมายของคำไซร้ต่างกันไป คล้ายก็มี เปิดหน้าต่อไปนะครับ กระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2544 ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลา แล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้น ป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ ป่าชายเลน ถูกทำลาย มากมายก่ายกอง เรา น่าจะสอนลูกหลานเรา ให้รู้คุณค่า ของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ ต่อคนไทย ทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคน ยืนอ่านข้อความ และดู ผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอารี เอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัดลายมือได้สวย สะอาด และถูกต้องดีมาก ชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดี กับเพื่อนรัก เพื่อนๆ อีกหลายคน ก็เข้ามา แสดงความยินดี กับ ฟ้าใส ด้วย ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไปดูหน้าต่อไปนะครับ วันนี้ ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไม จึงชื่อว่า ป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าอื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไม เราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่า จะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษา ธรรมชาติของสัตว์น้ำ และ ต้นไม้ ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน ทีนี้ลองมาดูในรูปนะครับนี่คือรูปป่าชายเลนนะครับโอเค รูปที่เราเห็นรูปที่ครูชี้อยู่นี้นะครับนี่คือลักษณะของป่าชายเลนนะครับ ซึ่งในป่าชายเลนเนี่ยนะครับก็จะมี ทั้งสัตว์และก็พืชพันธุ์ต่างๆนะครับเรามาดูจาก ภาพแรกก่อนเลยนะครับ ภาพนี้คือภาพหิ่งห้อยนะครับคำนี้เขียนว่าหิ่งห้อยอันนี้ก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับสังเกตในรูปนะครับที่ตูดของหิ่งห้อยจะมีสีเหลือง หิ่งห้อยเนี่ยจะมีไฟกระพริบที่ตูดของหิ่งห้อยที่ก้นของหิ่งห้อยนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นลอง ค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับหรือว่าลองหาในหนังสือดูก็ได้นะครับอันนี้คือตัวหิ่งห้อย ทางขวามือนะครับคือต้นลำพูนะครับต้นลำพูเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ โกงกางนะครับอันนี้คือไม้โกงกางนะครับต้นโกงกางนะครับส่วนใหญ่เราจะได้ยินในคำว่าป่าโกงกางเพราะว่ามีต้นโกงกางอยู่เยอะมาก ในขวามือนะครับจะมีปลาชนิดหนึ่งนะครับมีลักษณะแปลกๆนะครับปลานี้เรียกว่าปลาตีนนะครับน้องๆคนไหนเคยเห็นบ้างไหมครับมันวิ่งบนโคลนได้นะครับปลาตัวนี้เขาเลยเรียกว่าปลาตีนเพราะว่าไอ้ตรง ครีบด้านข้างนะครับมันจะมีลักษณะขยับได้เหมือนขาคนนะครับ ก็เลยเรียกว่าปลาตีน เดี๋ยวครูเลื่อนให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นต้นแสมนะครับต้นนี้อ่านว่าแสม นะครับเรียกว่าต้นแสม ใกล้ๆกันก็เขียนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปูนะครับปูนี้เรียกว่าปูแสมเหมือนกันนะครับปูแสม ถัดจากปูแสมก็คือหอยแมลงภู่นะครับ หอยแมลงภู่ถัดจากหอยแมลงภู่ไปเรียกว่างูทะเลนะครับน้องๆเคยเห็นงูกันแล้วเนาะงูที่เลื้อยอยู่ตามพื้นนะครับถ้างูทะเลก็จะว่ายอยู่ในน้ำนะครับโดยเฉพาะในน้ำทะเล โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านข้างล่างกันต่อเลยนะครับ เด็กๆต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เด็กๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้ความรู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ เปิดหน้าต่อไปนะครับ พรุ่งนี้ เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับ และฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาด หนึ่งชอบมาที่บึงใหญ่ในป่า เพื่อจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินได้ง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ได้ยินดังนั้น จึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่า ท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆมาร่วมประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุ๊กรู จุ๊กรู นกร้องเพลงเพราะ ฟังเสียงเสนาะ เกาะบนกิ่งไม้ ให้คนชื่นชม อารมณ์สดใส จุ๊กรู จุ๊กรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบ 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 กบน้อยในสระ กระโดดไปมาหาจับแมลงที่แย่งทำร้าย ใบไม้ดอกไม้ ของชาวไร่ชาวนา อบ โอบ อบ ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิ๊ด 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 มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขมัน จี๊ด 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 ผึ้งร้องเพลงว่า หึ่ง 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 ผึ้งน้อยบินไปมา เสาะหาเกสร ร่อนลงคลุกเคล้า เอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง หึ่ง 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 หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย ว้อย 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 ยามเดือนเคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสง ระยับระยิบ กะพริบริบหรี่ โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน ว้อย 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 เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบ ฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด เปิดหน้าต่อไปนะครับ ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจ และขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเสียงดังสนั่น ไชโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่น ดูหน้าต่อไปนะครับ อ่านเสริม ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ไม่ผลัดใบอยู่ตามชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบ และเกาะ มีดินเป็นเลนเพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่น แถบเอเชีย ป่าชายเลนในประเทศไทย อยู่แถบฝั่งทะเลภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พันไม้ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู แสม ส่วนสัตว์ที่มีมาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก ประโยชน์ที่สำคัญของป่าชายเลน 1. เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ พวกเศษไม้ ใบไม้ ที่ร่วงลงมา จะย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็ก เช่น หอย ปู ส่วนสัตว์น้ำที่ใหญ่กว่า ก็มาคอยจับสัตว์เล็กๆเหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่ง 2. เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อน เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา และสัตว์น้ำอื่นๆ 3.
เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลม ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่ง มิให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลน 4. ช่วยกรองของเสีย เช่น ขยะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเล อันอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ จะเห็นได้ว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อเรามาก เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้มิให้เสื่อมโทรม